สวัสดีนะครับผมนะคลิปนี้มาดูนะครับผมเป็น รีวิวของอุปกรณ์ดักไก่แบบผีเสื้อหรือว่าบ่วงคู่นะครับผมนะแบบผีเสื้อหรือบ่วงคู่นะครับผมมาดูรายละเอียดของแต่ละบ่วงกันนะครับผมนะ คือขนาดเท่ากันหมดเลยนะครับผมถ้าเป็นของไก่นะครับผมก็จะทำขนาดของไก่หมดเลย นะครับผมผมก็จะทำของไก่หมดเลยนะครับผมสำหรับ เซตของไก่ นะครับผม อ่ะ โอเคนะครับเซตนี้นะครับเป็นเซตบ่วงผีเสื้อหรือบ่วงคู่นะครับผม ใช้ หลักนะครับเป็นหลักสเตนเลสนะครับความยาวของหลักหกนิ้วห้านะครับผมบ่วงกว้างห้านิ้วมีทั้งสองข้างเลยนะครับผมมีบ่วงทั้งสองข้างนะอันนี้เป็นของบ่วงผีเสื้อหรือบ่วงคู่นะครับที่ ที่เขาเรียกกันนะครับผมนะ บ่วงผีเสื้อหรือบ่วงคู่นะครับใช้ล้อมนะสำหรับบ่วงผีเสื้อใช้ล้อม นะครับผมใช้ล้อมหรือใช้ดักทางก็ได้นะครับอันนี้อยู่ที่ลูกค้าจะใช้งานนะครับผมที่จริงนะมันไม่ซีเรียสเท่าไหร่นะครับเรื่องเรื่องดัก จะล้อมหรือจะอะไรจะดักทาง นะครับผมนะอันนี้อยู่ที่ความถนัดหรืออยู่ที่การใช้งานของลูกค้าเลยนะครับผมนะครับ นะเรื่องไก่มันจะเข้าติดติดไม่ติดอันนั้นอยู่ที่ ไก่อีกที่นะครับผมนะอยู่ที่บ่วงมานหรือไม่มานนะครับผมนะฮะ โอเคนะความยาวของเหล่าหกนิ้วห้านะบ่วงกว้างห้านิ้ว อ่าห่วงตัว เอส นะฮะทองเหลืองนะห่วงตัว เอส ทองเหลืองนะครับผมมีตัวล็อกทุกบ่วง มีตัวล็อกทุกบ่วงเลยนะครับผมมีตัวล็อกทุกบ่วงเลยนะครับผม นะครับงานพันหลักก็จะเป็นงานพันหลัก ดำแล้วก็สีน้ำตาลนะครับดำแล้วก็สีน้ำตาล สีใบไม้แห้งนะครับผมก็แล้วแต่ของลูกค้าลูกค้าชอบแบบไหนก็รับแบบนั้นไปเลยนะครับผมนะ อุปกรณ์ก็มีพร้อมส่งทุกบ่วงทุกชุดเลยนะครับมีพร้อมส่งทุกจังหวัดทั่วทั่วประเทศไทยเลยนะครับผมจัดส่งนะตอนนี้กำลังหาข้อมูลเรื่องที่ว่าผมจะส่งไปที่ประเทศลาวด้วยนะครับผมแต่ยังไม่ได้ ขนส่งอะไรอีกนะฮะยังไม่ได้ พบขนส่งที่ว่าถูกราคาถูกใจนะครับผมนะครับก็เดี๋ยวถ้ามีผมถ้ามี อะไรนะถ้ามีขนส่งที่ว่าส่งไปถึงลาวได้เก็บปลายทางได้เดี๋ยวผมจะแจ้งในช่องผมอีกทีนะครับผมนะครับ โอเคนะครับผม มีพร้อมส่งนะครับสำหรับคนไหนสำหรับลูกค้าคนไหนที่ชอบนะครับผมที่อยากได้ที่จะใช้บ่วงในปีนี้นะครับผมแนะนำเป็น บ่วงผีเสื้อ ที่ร้านนะครับผมใครที่อยากได้บ่วงผีเสื้อนะก็จะมี มันจะมีสองแบบนะคุณลูกค้ามันจะมีสองแบบนะสำหรับบ่วงนะบ่วงผีเสื้อแล้วก็บ่วงเดี่ยว นะสำหรับบ่วงเดี่ยวก็จะเป็นลักษณะนี้นะ ในหนึ่งหลักในหนึ่งหนึ่งหลักก็จะมีบ่วงเดี่ยว นะสามสิบเอ็ดหลักนะครับคุณลูกค้า โอเคนะครับ โอเค ก็สอบถามเพิ่มเติมติดต่อมาทางเบอร์ผมได้เลยนะติดต่อมาทางเบอร์ผมได้เลย นะใครที่จะสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะครับผม ติดต่อมาทางเบอร์ผมได้เลยนะครับผม ส่วนวันนี้ผมลาตรงนี้นะครับสวัสดีครับ